วันนี้ก็มี ครูบาอาจารย์ที่เคารพรักนับถือ ทั้งที่ส่วนที่เป็น พระมหาเถระที่เป็นครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะหลวงพ่อใหญ่เป็นประธาน หลวงพ่อ วัดน้ำคำเกิง ญาติโยมรู้จักดี ท่านก็มาทุกครั้งมาทุกปี ไม่ออกชื่อก็รู้บ้างเนาะ <laughs> รู้ท่านมาบ่อยนะ ไม่รู้ก็ถามกันเอา บอกก็ได้ถือเอาสมณศักดิ์หลวงพ่อพระครูภัทรธรรมสิริหรือหลวงพ่อดำรงสิริพัทโท ท่านก็เป็นพระอุปัชฌาย์ของพระเณรที่นี่หลายองค์เลยละที่ บวชกับท่าน นอกนั้นก็มีแต่พระมหาเถระทั้งนั้นนะ40 พรรษาเยอะมากเลย <laughs> เยอะมาก แต่เป็นรุ่นกลางหรือรุ่น ท่านนับจากรุ่นแรกๆของหลวงพ่อชามาก็ไล่เลี่ยกันมาในเครือข่ายของวัดหนองป่าพงก็จะมีความผูกพันผูกกัดพันกันโดยมีหลวงปู่ที่นั่งเป็นประธานอยู่ในนี้เป็นผู้ที่ได้สร้าง หน่อพุทธะแห่งโพธิญาณเป็นเยอะแยะมากมายเรียกว่ากระจายไป ทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้ ไม่ได้พูดเกินจริงนะ คำสอนของท่านนั้นเผยแผ่ไปทั่วทุกคนทุกแห่งแต่ก็เสียดายนะวันนี้เวลาเราอาจจะมีจำกัดแต่ถ้าโยมสู้ก็อาจจะได้ฟังรายกันนะ <laughs> แต่ถ้าไม่สู้ก็อย่างน้อยถึง6 ทุ่มนะ <laughs> 6 ทุ่ม แต่ถ้าสู้ได้ ท่านก็พร้อมเหมือนกันนะพร้อมที่จะ เรียกว่าเล่าประสบการณ์ให้ฟังก็ได้ถ้าว่าเทศแล้วจะเบื่อ <laughs> แต่ว่าเล่าประสบการณ์ผ่านมากับครูบาอาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรถือว่าเป็นกรณีพิเศษในวันครบ6 รอบของอาตมา จริงๆก็ไม่คิดจะจัดอะไรหรอกถึงบอกครูบาอาจารย์ว่า ไม่ได้นิมนต์ใครเจาะจงนะแต่ มีความเคารพนับถือที่มาได้ก็มามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เป็นการแสดงออกน้ำจิตน้ำใจที่มีความเคารพรักผูกพันกันก็ถือเอานี้ แต่วันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลามากก็จะนิมนต์หลวงพ่อผู้เป็นประธานนั่นแหละอาตมาไม่ต้องขึ้นหรอก อาตมาพูดมาเยอะแล้ว แล้วขอโอกาสเป็นกรณีพิเศษ องค์ที่สองขอโอกาสครูบาอาจารย์ ให้ จำชื่อสมณศักดิ์ไม่ได้ละ แต่เรียก ในฐานะเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันดีกว่านะเอาง่ายๆ ท่านอาจารย์เกวลี เจ้าวาดวัดป่านานาชาติขอแทรกคิวสักหน่อยนึงเนื่องจากท่านก็เป็น รุ่นที่มาอยู่ด้วยตั้งแต่เกือบจะแรกๆเลยอะตั้งแต่ท่านก็ยังเป็น พระผู้น้อยอะไรมาอยู่ด้วยนะ แล้วก็มีการสืบต่อกันมาเรื่อยๆระหว่างวัดป่านานาชาตินะกับที่นี่ก็มีความผูกพันกันมาโดยตลอดมีช่วงหลังๆนี่ก็ ไม่ได้ทุกปีเนื่องจากที่นี่ก็มีพระเพิ่มขึ้นพอสมควร แต่ก่อนรุ่นก่อนๆก็จะส่งมาทุกปีในพรรษาบางปีก็2 องค์ปีก็1 องค์2 องค์ก็ไม่เคยขาดความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ทางนี้มันก็เลยมีสืบเนื่องติดต่อกันมาเรียกว่าย้อน เล่าเท้าความไปนิดหนึ่งว่าตั้งแต่ปี 2521 อาตมาได้ไปจำพรรษาที่วัดป่านานาชาติเมื่อหัวค่ำนี้ถามท่านอาจารย์เกวลีว่ามันปีไหนไม่รู้ ท่านปีที่3ของวัดป่านานาชาตินะก็เลยปี 2521 เนี่ยตั้งวัดป่านานาชาติที่ไปก็เนื่องจากว่าปีนั้นป่วยจะไม่เชื่อก็เชื่อได้โรคกรรมเนี่ยตอนเป็นโยมไม่ค่อยจะเจ็บป่วยเท่าไหร่แล้วแข็งแรงนะพอมาบวช <laughs> มันเกิดโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยคือจริงจังหน่อยเป็นศรัทธามากแล้วก็ทำกับหลวงพ่อชาทนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอั้นปัสสาวะอั้นอุจจาระขอไปคือถ้าขึ้นชื่อว่ามันนั่งกับท่านแล้วเนี่ยถึงไหนถึงกันปวดก็ไม่ต้องไปอั้น <laughs> ทนมากทน ถ้าลุกไปแล้วอายสมัยก่อนไม่ธรรมดานะถ้านั่งนี้ถ้าใครลุกไปนะ อายถ้าจะไปทำธุระส่วนตัวนี้ตอนนั่งสมาธิก็ต่างคนต่างหลับตาไปต้องไม่มีเสียงต้องค่อยๆเงียบมากไม่รู้ไปเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่ไม่รู้เลยแหละนะสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะถ้าจะลุกขึ้นไปนี่เสียงนิดๆหน่อยๆไม่ให้มีเลยอะ ไปเงียบมาเงียบ ไม่รู้ไปเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่นะ มันเป็นความขลังอย่างหนึ่งนะนั่นคือครูบาอาจารย์ที่ท่านพาทำมาแต่ก่อนเนื่องจากจริงจังมากเกินไปลืมนึกถึงสังขาร <laughs> เรากับอาจารย์เกวลีว่า มันเป็นอย่างนั้นมันลืมไม่ได้คำนึงถึงสภาพร่างกายนะร่างกายก็นึกถึงคำหลวงพ่อชาคำหนึ่งเหมือนกันนะ ร่างกายจะรู้เรื่องอะไรท่านบอกมันก็เหมือนเป็นธาตุของจิตใจเนี่ยบอกมันยังไงมันก็ไปอย่างนั้นเหมือนกันนะแต่ว่าบางครั้งมันก็ไปจับคนที่ไม่ได้ขโมยท่านว่าหรือไปตีคนที่ไม่ได้ทำความผิดใจมันเป็นความผิดมากกว่าบางทีมันก็ลืมนะมุ่งมั่นจริงจังมากเกินไปเนี่ย มันอยากมากเกินไปเนี่ยมันก็เลยมีโทษต่อร่างกายแทนที่จะ ใช้มันได้ยืนยาวนี่ด้วยความสะดวกสบายแต่ก็เกิดปัญหาเนี่ย ในพรรษาที่3จะจำพรรษาหลวงพ่อพงษ์นะ แล้วก็พรรษาหลวงพ่อชาหลวงปู่ชาเนี่ยท่านก็บอก พระเณรที่ป่วยนะอยู่หนองป่าพงมันไม่สะดวกนะ ท่านว่าอย่างนี้ ตอนนั้นมีอยู่3 องค์ท่านจัดให้ไปอยู่นานาชาติ แต่ว่าหนองป่าพงมันเอาตามใจอยากไม่ได้เนี่ย อาหารก็เป็นชนบทมากจริงๆแล้วเคยเล่าให้โยมฟังว่ามันเหมือนเป็นเรื่องเล่านะถ้าสมัยนี้นะอาหารมันเลือกไม่ได้อาหารทุกอย่างบิณฑบาตมา ใช้อาหารบิณฑบาตเนี่ยแล้วมาเทรวมกะละมังเดียวกันแกงอะไรก็ช่างแหละต้อง เอามาเทรวมกันหมดแต่ก่อนมันไม่มีถุงไม่มีพลาสติกอย่างนี้นะก็ใส่ปิ่นโตมาก็เอามาเทรวมเทรวมกะละมังก็เรียกว่ารสรวม เป็นแกงรวม ก็ตักแจกกันมีพระตุเทศด้วยจักแต่ง ได้มากได้น้อยก็ตามแต่แบ่งให้ทั่วถึงกันนะ นี่ยังมีเรื่องเล่ามาตลอดนี่ มีกล้วย ไม่ได้เป็นลูกนะไม่ได้เป็นใบนะ มาตัดเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่นเหมือนของเส้นไหว้ตัดเป็นแว่นเป็นแว่นแจกกันอย่างนั้นจริงๆเคยเป็นพระเทศอยู่ 2-3 ปี ก็ต้องพิจารณามีอะไรต้องตัดมีชิ้นเนื้อชิ้นปลาตัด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  ตัดเท่าที่ตัดได้ถึงไม่ถึงก็เอาอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าอยู่น้อยองค์5 องค์ 6 องค์นี้ตัดได้ครบให้ครบเลย นั่นคือความลำบากของหวานเลย หวานอะไรก็ตามใส่กระมังเดียวกัน ขอให้หวานใส่อันเดียวกัน ทีนี้คนเป็นโรคท้องเนี่ยหลวงพ่อท่านก็เมตตาเนี่ย มันจะลำบากหรือเปล่าเนาะ นานาชาติน่าจะดีกว่าแต่เลยอาจจะมีทางเลือกได้บ้าง ก็มีอาหารทางโรงครัวบ้าง ท่านก็เลยถ้างั้นพวกอาพาธไปอยู่ที่นั่นก็แล้วกันก็เลยเป็นเหตุให้ได้ไปอยู่นานาชาติเป็นจุดเริ่มต้น ที่ได้ มีความสัมพันธ์กับ เพื่อนสาธมิกต่างๆประเทศเนี่ยจริงๆก็มีอยู่แล้วแหละหนองป่าพงอย่างรุ่นแรกๆที่บวชกับหลวงพ่อชาที่จำอยู่หนองป่าพงด้วยกันก็สนิทกันดีเนี่ย เด็กหลายองค์เนี่ย จำด้วยกันอยู่หนองป่าพงนะ แต่ตอนไปอยู่นานาชาติก็ได้เสริมสัมพันธ์ในรุ่นใกล้เคียงกัน ก่อนพรรษาหนึ่งหรือหลังพรรษา1 2 3เนี่ยก็มีความรักผูกพันกัน ก็ไม่รู้อาตมาก็เป็นมีนิสัยเข้าได้ง่ายฮะเข้าได้ง่าย พูดภาษาไม่เป็นนะแต่เข้าได้ง่ายเข้าได้ง่าย แล้วก็เพื่อนเข้ามาหาก็เข้าได้สนิทใจและมีการแลกเปลี่ยนกันอะไรกันในเรื่องความรู้ความอะไรหรือในเรื่องภาษาแล้วก็สอนกันบ้างเราก็สอนภาษาไทยให้ท่านฟังแลกกัน เท่าที่ได้ เท่าที่ได้ ปีนั้นก็เลยได้มีส่วนร่วมได้ ช่วยทำหนังสือหลวงพ่อชา จากภาษาอีสานถึงมาแปล เอามาแปลเนี่ยแล้วที่วัดป่านานาชาติเริ่มแปลอยากจะทำหนังสือออกมาอย่างโพธิญาณเนี่ยหนังสือโพธิญาณกับเกี่ยวกับนอกเหตุเหนือผลเหมือนกันท่าน มาถามถึงการที่จะแปลออกมาเป็นจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยเลยแต่ก่อนภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็มาถามถึงศัพท์ถึงอะไรที่ไปที่มาที่ ฉบับเดิมหลวงพ่อชาท่านพูดเป็นภาษาอีสานบางทีก็ติดแล้วก็ ไปแลกเปลี่ยนความรู้ให้ความรู้ในเรื่องภาษาบางเท่าที่เข้าใจก็ได้ช่วยทำหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่มีความผูกพันคุ้นเคยรู้ปณิสัยจิตใจกัน ก็เลยมีความสัมพันธ์ไปที่ไหนที่ไหนก็ยังมีความผูกพันกันมาเนี่ย จนมาถึงปัจจุบันนี้แหละเนี่ย นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ เพื่อนสาธรรมิกหรือ รุ่นลูกรุ่นหลานก็ดีเนี่ย มีความรู้จักมักคุ้นกันเนี่ย ก็เลยได้ไป ให้กำลังใจเยี่ยมยามถามข่าวกัน ในช่วงหลังๆก็เลยได้ไปโน่นไปนี่บ่อยเนี่ย ไปก็เพื่อ ประโยชน์ของลูกศิษย์ลูกหาที่มีความรักมีความเคารพนับถือกันอยากจะให้ไป ก็ได้ไป นี่ก็เรียกว่าเรื่องมันผูกพันกันมาเนี่ย ท่านอาจารย์เกรีท่านก็เคยมาอยู่ที่นี่ก็มีความเชื่อมโยงกันมาตลอดทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นอะไรไล่ๆกันมาแต่วันนี้ก็เลยจะขอโอกาสครูบาอาจารย์ให้ท่านเอาเป็นกันที่สองมาแต่กันแรกเนี่ย ตอนกราบขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูภัทรธรรมสิริหรือหลวงพ่อดำรง วัดน้ำคำเกิ่ง อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี ท่านไปนี่ก็มีความผูกพันกันมาตั้งแต่อยู่หนองป่าพงเหมือนกัน ยังจำเท่าปานนี้นะ แต่ก่อนหน้าต่างคนต่างอยู่แต่มาอยู่ทางใต้ของ ก็เป็นพระใหม่อะอยู่ทางใต้ของศาลาเนี่ย มีวันหนึ่งท่านนึกไงท่านมาหาอยู่ที่กุฏิก็จำได้แม่นทั้งไปเลยเป็นจุดเริ่มต้นได้มีความเคารพนับถือกันมาเนี่ยก็เลยเชื่อมโยงกันมา จนมาถึงปัจจุบันเหินห่างกันบ้างเป็นบางช่วงบางตอน แต่ว่าความผูกพันด้านนี้มันมีอยู่ก็เลยเป็นเหตุให้ได้ ผูกพันกันมาจนถึงปัจจุบันนะ ก็นับถือเป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันในฐานะท่าน มาอยู่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ชาเป็นรุ่นก่อนๆแต่วันนี้ก็เป็นโอกาสดีท่านได้มานั่งเป็นองค์ประธานนะ ก็ขอความเมตตากราบอาราธนา หลวงพ่อ เปิดธรรมาสน์ให้ เป็นองค์แรก แล้วองค์ที่สองก็ ขอนิมนต์ท่านอาจารย์เกวลี แล้วนอกนั้นก็ให้หลวงพ่อบัณฑิตจัดการด้วยนะ หลังจากนั้นก็องค์ละ30 นาทีก็น่าจะดีนะจะได้ฟังหลากหลายหลังจาก ยังไหวไหมโยม คนสู้ก็สู้ คนไม่ไหวก็ยอมแพ้ไปก่อน แต่แพ้เพื่อชนะนะเพื่อชนะ ฟังธรรมตามกาลก็ดีแล้ว มันเป็น ช่วงโอกาสของเรา เราให้โอกาสแก่ตนเอง บางทีถ้าเราไม่ให้โอกาสแก่ตนเองมันก็จะเกิดความเสียดายภายหลังเลย การสั่งสมเก็บงำเอาไว้มันก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นการเพิ่มเติมทุนที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นเป็นความสำคัญมากการถ่ายทอดธรรมะเราไม่ได้เพ่งถึงบุคคล เรามองถึงข้อคิดธรรมะหรือประสบการณ์ต่างๆเนี่ยที่แต่ละท่านแต่ละองค์หรือแต่ละคนจะมีความสัมผัสมาแตกต่างกันเป็นประสบการณ์ ก็เท้าความเป็นนิดหนึ่งตอนเข้ามาใหม่ๆนะ เนื่องจากเกิดความรู้สึกว่าเรา โอกาสน้อยหรือพูดภาษาเราเหมือนคิดแบบเราวาสนาน้อยเนี่ยไม่มีโอกาสได้ศึกษาเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยแต่ว่าความคิดแบบนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียอย่าง ถ้าคิดถูกก็ดีไปถ้าคิดผิดก็จะเสียคนไปเหมือนกันนะ แต่เนื่องจากเป็นคนใคร่ต่อสิ่งนี้ เมื่อเราเกิดความรู้สึกว่าเรามีปมด้อยทั้งที่คนอื่นเขาก็ไม่ได้พูดไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่า คำเปรียบเปรยมันมี อันนี้ มันเป็นโดยธรรมชาติที่เราคิดเองว่าเมื่อเราถูกเขาดูถูกเนี่ยเราจะไม่โกรธไม่เกลียดอะไร แต่กลับกลายเป็นว่าเราจะต้อง มีความมุมานะมีความขยันนะ เมื่อเราไม่ได้เรียนในสถาบันเราก็จะเรียนในมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในโลก <laughs> เข้าใจไหม มหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือธรรมชาติจากธรรมชาติความรู้จริงๆถ้ามีความมุ่งมั่น มันก็เกิดจากธรรมชาตินี่แหละ แม้จะสร้างเป็นสถาบันใหญ่โตขึ้นมามันก็มาจากนี้ จากการเรียนรู้จากการสัมผัสกับธรรมชาติทั้งนั้นแต่ก่อนมีความน้อยใจ แต่เวลามาศึกษาอยู่กับหลวงปู่ชาเนี่ย เริ่มได้ความรู้โดยเฉพาะธรรมะ เป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นบุญมากที่สุดเนี่ย การเรียนรู้ธรรมะเป็นการเรียนทางลัดทำให้เราเข้าใจสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทำให้เราเกิดความ กล้าหาญ กล้าหาญไม่สะทกสะท้านใครจะว่าอะไรก็ตามความรู้มันไม่ได้มาจากสถาบันอย่างเดียวมันมาจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้ จากธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย บางครั้งเราอาจจะไม่คิดว่าไม่ได้เรียน แต่การที่เราอยู่กับธรรมชาติไม่ได้อยู่แบบไม่คิดแต่เราอยู่เราคนมีลมหายใจวันหลวงปู่ชาว่าเราไม่ใช่คนตายเนี่ย เมื่อเราไม่ใช่คนตายนะ ใจเราคิดเป็นเนี่ยก็เอามาใช้ให้มันถูกคิดให้มันถูกให้มันเป็น มันก็เลยเป็นการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่มันเปรียบเทียบได้ก็คือว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้แต่คนเรียนในสถาบันไม่รู้ก็มี แล้วมาเปรียบเทียบกันว่าการรู้กับธรรมชาติกับการรู้ในสิ่งนั้น อันนี้จะพูดเข้าข้างตนเองหน่อยว่า ตอนหลังมันเกิดความภูมิใจมากกว่า ทำไมไม่เกิดความภูมิใจมันสัมผัสกับความจริงเนี่ย มันได้ลงมือกับความจริงเหมือนกับคนเป็นช่างด้วยการเรียนรู้จากอย่างยกตัวอย่างว่าคนเป็นเด็กรถอย่างเงี้ยอยู่ไปเรื่อยๆเขาไม่ได้ไปเรียนชื่อโน่นชื่อนี่ของอุปกรณ์อะไรต่างๆแต่การสัมผัสอาจจะไม่มีชื่อด้วยตรงนั้นนะแต่หยิบสิ่งนั้นมาใส่ตรงนี้ตรงนี้มาใส่ตรงนั้นมันอยู่ในหัวก็หมดเลยหลับตาก็จับถูกจับใส่ได้ก็ว่าเหมือนหลวงปู่ชาท่านว่าเหมือนเรารู้จริงในจากธรรมชาตินี้ก็เรียกอะไรนะถ้าภาษาเนี่ยว่า มองตาเดียวก็รู้หรือมองแวบเดียวก็รู้เอาเป็นความจริงนะอย่างที่ว่าเอาในป่านี่แหละ ถ้าเรารู้จริงนั้นนะ มองแวบเดียวนี้อันนี้มันต้นอะไร ไม่ได้ไปเพ่งเลยนะ บอกได้อย่างมั่นใจนี่ต้นนั้นนี่ต้นนั้นนี่ใบโน้นนี่ใบนี้ ใบสดก็รู้ใบแห้งก็รู้ <laughs> จะมาแบบไหนก็รู้ แก่นเปลือก เปลือกแห้งเปลือกสดรู้จักแก่นในแก่นนอกรู้จักเห็นไหมมันเป็นธรรมชาติที่ทำให้เราเกิดความภูมิใจว่าโอ้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ศึกษา ได้ แต่ต้องเป็นคนที่ กระตุ้นตนเองกระตุ้นตนเอง ปลุกตนเองเนี่ยให้เป็นผู้ตื่นอยู่เสมอเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่จม นี่ฟังหลวงพ่อชาท่านเทศเรื่องมานะได้ไหม มานะเก้าท่านขยายออกมาเป็นเก้านะ ดีกว่าเขาเสมอเขา แย่กว่าเขาใช่ไหม จริงๆมันเป็นคำพูดที่ดีมากท่านขยายความออกมา ดีกว่าเขาสำคัญว่าเสมอเขา มันก็ไม่ใช่นะดีกว่าเขาสำคัญว่าดีกว่าเขาแต่มันก็ยังไม่ใช่เหมือนกันนะ มันเป็นมานะทั้งนั้นเลย ดีกว่าเขาสำคัญว่าแย่กว่าเขา ดีกว่าเขาสำคัญว่าเสมอเขา ก็ไม่ใช่ ดีกว่าเขาว่าเลวกว่าเขา หรือเสมอเขาสำคัญว่าดีกว่าเขาเสมอเขาสำคัญว่าเสมอเขา เสมอเขาสำคัญว่าแย่กว่าเขาหรือแย่กว่าเขาสำคัญว่าดีกว่าเขาเนี่ยแย่กว่าเขาสำคัญว่าเสมอเขาแย่กว่าเขาสำคัญว่าแย่กว่าเขามันก็ยังเป็นทิฏฐิมานะนะ ตอนฟังแรกๆก็งงเหมือนกันงงแต่พอทำสมาธิดีๆก็โอ้โหมันเป็นความละเอียดมากเลย ทำให้เราได้ข้อคิด แล้วก็สามารถ หาข้อเปรียบเทียบมาให้เกิดความเข้าใจได้เนี่ยถ้ามันเกิดมานะแล้วนี่ มันทำให้เราเสียหมดเลยนี่แม้แต่เอาสมมติว่าถูกเขาดูถูกอย่างพูดเมื่อกี้นี้ ถ้าเราคิดว่า ทำไมมันดูถูกกู ดูถูกก็แย่กูจะทำให้มันแย่ที่สุดนั่นคือมันมานะเกิดขึ้น แทนที่จะเอาสิ่งนั้นมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาตนเอง ที่ท่านเรียกว่าเหมือนเป็นขุมทรัพย์แต่มันคิดไม่เป็นเมื่อบอกว่ากูแย่กูจะทำให้มันแย่ เหมือนสมัยหนึ่งที่มันโรคอะไรนะ HIV นะ คนรังเกียจกันมากใช่ไหมคนที่เป็นเกลียดกันมากนี่มันเห็นได้ชัดเลยเขาก็ไปอยู่สังคมไหนก็ไม่รับไม่เอามาเลยเอาเข็มฉีดยาไล่จิ้มมาเลย <laughs> จิ้มเลยเห็นไหมนี่ก็เป็นมานะอย่างหนึ่ง สำคัญว่าแย่เขาว่าแย่แล้วกูทำให้มันแย่ ลงไปอีกนี่มันเสียตรงนี้ดังนั้นการปลุกให้ตัวเองตื่นขึ้นมาให้มองทุกอย่างมันเป็นครูทั้งหมดนี่เราจะมีแต่สิ่งที่ได้ สิ่งที่เสียไม่มีอะไรก็ตามมันได้ทั้งหมดอย่างหลวงปู่ชาบอกว่าเห็นคนดีก็ดี เห็นคนไม่ดีก็ดีเหมือนกันอีกทั้งสองอย่างเนี่ย นี่พูดอย่างนักปราชญ์เลย เห็นคนดีก็จะได้รู้คนไม่ดีเป็นอย่างไรเนี่ย เห็นคนไม่ดีก็จะดีเหมือนกันจะรู้ว่าคนดีกับคนไม่ดีมันต่างกันอย่างไรเนี่ย นี่คน ที่ฉลาดมีปัญญารู้จักคิดพิจารณาเนี่ย ทุกเรื่องทุกอย่างมันเป็นครูสอนได้หมดท่านพูดแบบภาษาชาวบ้านมากโอ้ย ไก่ขี่ใช้เฮือนเขามันก็เทศให้นะผู้กันตัว อะไรมัน ไดหมูไดหมามันเทอะไรมันก็เป็นครูสอนหมดแต่นะเป็นครูสอนหมายถึงว่า ทำไม มันถึงทำให้เราต้องเกิดอารมณ์อย่างนี้ถ้าคนคิดเป็นธรรมะทุกอย่างมันเป็นธรรมะหมด ท่านถึงบอกว่าเดินไปก็เหยียบธรรมะ นั่งอยู่ก็นั่งทับธรรมะ นอนก็นอนทับธรรมะเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่กับธรรมะหมดนี่เรียกพูดโดยสรุปแต่ว่าเราอยู่กับธรรมะทั้งนั้นเลยเพียงแต่ว่าใจเรามันไม่ได้อยู่ตรงนี้เหมือนที่พูดกันอย่างอาจารย์เกวลีพูดกับเอาคำหลวงพ่อมาพูดว่าเราลืมปัจจุบันเฉยๆถ้าเราไม่ได้อยู่ปัจจุบันมันก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ถ้าอยู่กับปัจจุบันมันจะเห็นอะไร เกิดขึ้นเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปให้เราได้สัมผัสได้ปรากฏอยู่เสมอ ดังนั้นธรรมะนี้เรียกว่ามันไม่ได้ขึ้นต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งเสียงธรรมเป็นเสียง คำสอนที่มาจากพระพุทธเจ้า จะผ่านใครก็ตามถ้าเป็นสัจธรรมก็คือสัจธรรมนั่นเองเนี่ย ถ้าเราตั้งจิตไว้อย่างนี้เราจะไม่เกี่ยง ขอให้เป็นธรรมะนะ แต่แรกๆที่มาฟังเป็นคนใส่ใจต่อธรรมะมาก ก็แน่นอนละหลวงพ่อชาเนี่ยท่านก็มีวิธีการที่สอนจนเรียกว่าติดเลยแหละท่านไปพูดที่ไหนก็อยากจะตามไปฟัง อยากจะฟังสมัยก่อนไม่มีเครื่องอัดเนี่ยเคยเป็นพระขาวแบกเทปใหญ่มาเทปใหญ่ๆก็เคยถวายไว้รุ่นเก่าๆเคยไปแบกเขา แต่ม้วนเปล่ามันไม่มีท่านเทศกันไหนก็มีแต่ดีๆอยากได้ บางครั้งก็ จำยอมจำใจต้องลบ <laughs> ลบอันเก่าออกไปเอาอันใหม่ มัน ก็พยายามเพราะมันไม่มีเทปอัดไว้เหมือนปัจจุบันก็เลยพยายามอัดเข้าไปในใจให้เยอะๆอะไร ฟังธรรมะก็พยายามจดพยายามจำนะ สมัยนี้มันจำไว้ในเครื่องได้ไงไหมไม่ต้องจำก็ได้ เลยนึกอะไรไม่ออก <laughs> ถ้าเครื่องเสียก็จบเลยหาไม่เจอเลย แต่ก่อนท่านจะขู่เลยแหละส่วนยุคแรกๆก่อนอัดใหม่ๆนี้ใครถือเทปมาท่านมองเลยนะ อัดอะไรภายนอกอัดไว้ในใจ ลูกศิษย์ไม่กล้าอัดเลย ถ้าลูกศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านไม่กล้าอัด จำได้ครั้งแรกที่อัดได้ คือพระ ท่านมาจากอยุธยา เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชัยที่เขาฉลาดแต่ท่านศรัทธาหลวงพ่อชาเนี่ย ท่านไปท่านก็ได้เทปคาสเซ็ตรุ่นเก่าๆแต่ก่อนท่านก็ถือไปด้วยแต่แปลกหลวงพ่อชาไม่ว่าอะไรเลยเนี่ย แต่ถ้าเป็นลูกศิษย์ท่านเห็นแล้วก็ อย่าไปสนใจแต่สิ่งนั้นสนใจอัดเข้าไว้ในใจฮะ แต่อาจารย์ชื่ออาจารย์ทวีเหมือนกันเลยนะเพราะว่าอัดท่านอัดได้ หลวงพ่อไม่ว่าอะไรเลย นี่คือการแยกแยะของท่านหลวงพ่อนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้อัดบันทึก หลังจากนั้นก็ได้มีคนเขาศรัทธาเอาเทปม้วนใหญ่มาเนี่ยก็ได้แบกกับท่านอยู่ระยะหนึ่ง แต่มันก็ยากอะมันพัง นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้ฟังแล้วก็อินใจซึ้งใจแล้วรุ่นแรกๆลูกศิษย์ลูกหามาจากหลวงพ่อชาโอ้แต่ละองค์นี้พูดธรรมะมันเป็นภาษาปฏิบัติจริงๆนะมันกินใจนะแต่ละองค์ก็พูดดีอะไรดีเพราะเราไม่มีประสบการณ์ไม่ประสีภาษากับการปฏิบัติเลย นี่ก็เอาไปแล้วถ้าเป็นวันทำฟังธรรมะอย่างงานเป็นจุดเริ่มต้นที่หลวงพ่อชาท่านทำธรรมเนียมนี้ขึ้นมาคือฟังเทศน์ตลอดคืนเราก็เป็นคนหนุ่มพระหนุ่มใส่ใจต่อเรื่องนี้ นั่งไม่อยากก็ไม่อยากไปเยี่ยว <laughs> ไปปัสสาวะไม่อยากไปมันจะขาดตอน ธรรมะขาดตอน มันไม่ต่อเนื่องฮะ ก็ต้องทนจนจบก่อนนะ จบไปก็รีบกลับเดี๋ยวองค์ใหม่ท่านเทศมันจะไม่ได้เริ่มต้นไม่ได้ฟัง ในช่วงแรกๆมันใส่ใจขนาดนั้นนะแต่ว่าค่อยๆสั่งสมค่อยๆเก็บ ความเข้าใจก็เริ่มแต่ความเข้าใจนี้ไม่ใช่ว่าฟังแล้วเข้าใจนะ การฟังนี้ บันทึกเอาไว้ก่อน แล้วก็อามาขบเคี้ยวเหมือนภาษาอีสานว่า เหมือนกับวัวกับควายที่มันอมไว้ก่อนเอาไว้เคี้ยวเอื้อง ตอนมันไปนอนนะ มันปฏิบัติเหมือนกันนะตอนแรกเก็บมันเก็บไว้กับพุ้งแก้มเนี่ยเก็บไว้เยอะ ตอนนอนมันค่อยเอามาป้อนทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดมันก็เป็นธรรมะเหมือนกันนะป้อนจนละเอียดเลยอย่างเม็ดกระบอกเลยมันนั้นยังบอกโยมนะไอ้ที่มันหล่นสดๆมันเอายากนะ ถ้าวัวควายหรือหมูมันกินนะมันป้อนละเอียดเหลือเม็ดเกลี้ยงเลยอะ เรามาผ่าง่ายมากเลยฮะ นั่นก็เรียกว่ามันย่อยสลายก็เลยได้ข้อคิดว่าโอ้ธรรมะก็เหมือนกัน แรกๆเราเก็บกำเก็บไว้ก่อน ค่อยเอาไปเคี้ยวทีละน้อย เก็บให้มันได้นะ อย่าให้ มันหล่นจากชายพกนะไอ้ตอนนี้ใส่ชายพกเก็บไว้มันลุกขึ้นหล่นหมดแล้ว <laughs> ไปถึงมันโอ้มันหายไปเมื่อไหร่ <laughs> อย่างใดไม่ได้เคี้ยวเอี้ยง <laughs> ไม่ได้ป้อนนะไม่ได้ป้อนมันลืม ลูกหลานถามก็โอ้ลืมหมดแล้วมันเป็นอะไรมันไม่ได้แต่ได้เอาใส่กระพุ้งแก้มไว้หรือเอาไว้ในใจแล้วค่อยไปป้อนออกมาทีละอย่างเนี่ยค่อยเคี้ยวค่อยอะไรนี่นี่แหละธรรมะมันเป็นส่วนสำคัญอย่างนี้ นี่แรกๆได้ประมาณนี้ครั้งที่สองได้ขนาดครั้งที่สามจะเห็นรายละเอียดในสิ่งเดียวนะ ในสิ่งเดียวนะไม่ใช่ฟังครั้งเดียวพอแล้วไม่ใช่นะ คำที่พูดอยู่บ่อยๆที่จำหลวงพ่อชาพูดบ่อย รู้แล้วมันไม่พอ ต้องรู้ในสิ่งที่รู้ ในสิ่งที่รู้ก็ต้องรู้ลึกเข้าไปอีกอย่างน้อย3ขั้นนะ ในสิ่งที่เรารู้ นี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยโอ้มันจริงด้วยนะ ตอนนี้เราคิดว่ารู้แล้วพอแล้วไม่ใช่ ความสิ่งที่เรายังไม่รู้ในสิ่งนี้มันลึกเข้าไปมันยังมีอยู่เราต้องค้นเข้าไปอีกเราค้นเข้าไป จนถึงเนื้อในมัน ไปถึงแก่นมันนะ มันถึงไปจบตรงนั้น นี่ก็เรียกว่าเป็นข้อคิดข้ออะไรในการใส่ใจความมีศรัทธา ความตั้งใจเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของ การปฏิบัติเนี่ย มันต้องเราได้รู้สิ่งที่ไม่รู้ สิ่งที่รู้แล้วก็ยังอยากรู้เข้าไปอีกว่ามันยังไม่ถึงนี่ก็ต้องเรียนรู้สิ่งนั้นก็นั้นเก็บเอาไว้เคี้ยว เก็บนี่เก็บไว้ก่อนเก็บสะสมไว้ก่อนค่อยเอาไปเคี้ยวเวลานั่งภาวนาก็ค่อยเก็บออกมาทีละอย่างละอย่างละมันจะเห็นความอัศจรรย์ของธรรมะ มันเป็นความจริงนะสิ่งที่เราเอาออกมาเคี้ยวใช้คำว่าเคี้ยวนะ มันเป็นความอัศจรรย์บางทีพิจารณาไปมันขนลุกซู่ซ่าเลยเด้ ขนลุกอุ้ย เราจะเห็นคำที่ท่านบอกว่าเอ๊ะธรรมะนี่อัศจรรย์จริงๆเนาะ นี่ความสุขมันเกิดขึ้นจากตรงนี้นี่แหละที่หลวงปู่ชาเนาะการปฏิบัติถ้ามันไม่ได้ลิ้มรสของธรรมะมันหมดศรัทธา แต่ถ้าได้ลิ้มรสของธรรมะ มันดึงไม่ออกแล้วถึงมันจะ ตกต่ำไปบ้างแต่มันก็ไม่ทิ้ง ยังเห็นความสำคัญของธรรมะอยู่ ก็ไม่ทิ้ง คือมันได้สัมผัสได้ลิ้มรสว่ามันดีจริงเนี่ย สมมติท่านว่ารสอะไรก็สู้รสธรรมะไม่ได้รสธรรมะเป็น รสที่ประเสริฐกว่ารสทั้งหลายแต่การที่เราจะไปลิ้มรสสิ่งนั้นน่ะ มันไม่ใช่ง่ายถ้าได้ลิ้มรสแล้วจะเป็นปัจจตังเลย นี่มันบอกกันไม่ได้ด้วยมันของใครของมันอธิบายก็ไม่ได้ด้วยนี่ต้องยัดเข้าปากคอไปยัดเข้าปากอย่างเดียว <laughs> ยัดเข้าปากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกลืน เป็นยังไง คำตอบอยู่ตรงนั้นไม่ต้องพูดเป็นภาษาก็ได้รสหวานรสเปรี้ยวมันหวานมันเค็มมันรู้อ๋อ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 คำเดียวจบเลยตรงนั้น นี่ในการปฏิบัติการได้ริมรสมันจะมีส่วนสำคัญอย่างนั้น ก็เป็นเสริมและการเสริมนะ ทีนี้ถ้าจะต่อถ้ายังสู้อยู่นะครูบาอาจารย์เยอะเลย นิมนต์หลวงพ่อไหลพิจารณาต่อ